สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมฟิชเชอร์ทีวีวันนี้จะมาเล่นเกมผีกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นที่เกมผีเฮียไม่รู้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญทั้งสองท่านเลยนะครับผมเริ่มจากคนแรกครับ
ปอนเซอร์เองครับ
คนที่สองครับผม
อ้าว ไก่นะครับโอเคกันไปเลย
อันนี้อันนี้เป็นบ้านของใครครับเอ่อคุณคุณปอนเซอร์ครับนี่บ้านบ้านของใครครับผม
ห้าวครับห้าว
บ้านของคุณปู่ผมเองครับ คุณปู่ผมได้สั่งเอาไว้นานละ
โล โล
แต่ว่าคุณ
ปู่ชื่อนะครับปู่ชื่ออะไรครับ
คุณตู่คุณตู่
พี่ตู่เหรอคุณตู่คุณตู่ครับ
เออ เออน่าจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะช่องกูละ
ที่ทำไมคุณทำไมคุณคุณดูตัวเตี้ยครับ
เล่นไงจ้า
เออแม่แม่แม่ให้มาเท่านี้ครับผม แล้วเอ่อว่าแต่ทางขึ้นเป็นตรงไหนแล้วครับเฮ้ยคุณถืออะไรอ่ะ
แก
แฮ่ตุ๊กตา เฮ้ยนี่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 ผมจะดังกันแล้วคุณไปครับคุณคุณคุณนำนะครับคุณไมเคิลแจ็คสันใส่หมวกเหมือนมากเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ใส่ใส่หมวกเหมือนไมเคิลแจ็คสันมากเลยนะ
เอ้ยมันมีตุ๊กตาตุ๊กตาอยู่นี่
เฮ้ยผมผมเจอผมเจอกุญแจผมเจอ key
นี่ นี่ไฟเปิด โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ตามเด็ก
เฮ้ยอุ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป
มันอยู่ไหน
ไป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 ผม
มันอยู่ไหน
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไปผมผมผมลงผมลงผมไม่รู้ผมลงผมลงตอนนี้ผมลงอย่างเดียวตอนนี้ผมลงผมผมผม
มันอยู่ไหน ปอนไปไหนปอน
ผมผม
ไม่รู้วิ่งแล้วมา
ไปด้วยกัน
อะไรวะ
นี่กุญแจกุญแจ
เอาดิเอาดิเฮ้
ปอนปอนเก็บกุญแจเลยปอน
เฮ้ยเด็กวิ่งออกมาเต็มเลยเด็กวิ่งมาเต็มเลย
ยเหี้ยเด็ก เด็ก
จะวิ่งหนีจ้า
กุญแจห้องใต้ดินได้กุญ
เออไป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 
แจห้องใต้ดินแล้วก่อน กระโดดกดไฟเลยเออสวย
อ๋ออ๋อมันต้องกดมันต้องกดคลิกซ้าย
นี่ปอนเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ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 เสียงเสียงเลย
ใน safe zone มึงอ่ะ safe zone มึงเรียกอย่างนี้เหรอ safe zone เป็นอย่างนี้เหรอ
เผายัง
ดูลงฟิว
เอาเลย เร็วมันแปลงร่างแล้วมันแปลงร่างแล้ว
ปิดประตูปิดประตู
เป็นประตู
ปิดประตู
เป็นประตูเออ เผามันดิ
เฮ้ยผีมันอยู่นอกบ้านมันมันมันเป็นไรอ่ะขาชาเหรอ
เผา
เฮ้ย
ขาชาไม่หลับ
พอดีเลย
เผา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 
กดยังไงอ่ะ
คลิกซ้าย
ชี้ซ้ายชี้ซ้าย
เผาอีกเผาอีกได้ปะต้องไปหา
ไปไป
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ฟืนอีก ต้องไปหาฟืนอีกอะ
กำลังรอก่อนคือฟื้น
ได้เดี๋ยวหาฟืนให้
ปอนไปหาฟื้นมาเลย
ก็ กูเห็นต่อหน้าต่อตา
ปอนปอนกลับกลับเขียนเราก็จะมี part สองกันนะคะโอเคครับ
โอ้
โอ้ยแล้วแล้วแล้วกูเป็นใครเนี่ย
สวัสดี
เอาเรื่องอะไรทำไมมีสี่คนวะ
โอเคค่ะทุกคน
ไม่ใช่สามสามคนวะ
วันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะกันนะครับ พบกับสุดสวยคนนี้
ไม่ไม่เราเราแสดงให้ดูไงว่าเออ
เรียบร้อย
ตอนตอนเราตายมันเป็นยังไง